เป็นการทดสอบนะครับ ผมตั้งไว้ให้ขึ้นสองสี ทดสอบความเร็ว อันนี้เป็น speed shutter ต่ำนะครับ โดยการดัน ไอ เอส โอ ไปที่ หนึ่งร้อย F นี่ สิบเอ็ด นะครับ speed shutter จะอยู่ราวๆสัก ห้าสิบ หนึ่ง หนึ่งทับห้าสิบ ก็จะสามารถถ่ายเห็นป้ายได้ครับผม เห็นไหมครับ รถก็เว้นระยะ ตอนนี้เนี่ยเว้นระยะประมาณร้อยเมตรแล้ว นะก็ยังจับอยู่ ดูจากลักษณะป้ายนะครับ อันนี้ระยะใกล้ ระยะการจับของป้ายเนี่ยอยู่ที่การหันทิศทางของมันด้วย เราต้องหันองศามาที่ถนนอย่างพอเหมาะ จะสามารถวัดได้ไกลครับผม ป้ายก็ยังทำงานปกติครับ
สวัสดีค่ะ บ้านมันขายของชื่อของเราได้ค่ะ ของเราเช่นกดชีกดได้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย